ไม่ต้องเสียเวลาเข้าแอป ไม่ลืมสิ่งสำคัญอีกต่อไป จัดการและตกแต่งหน้าจอให้ใช้งานสะดวกในแบบที่เหมาะกับคุณ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักระหว่างหน้าจอหลักกับหน้ารวมแอปกันก่อน หน้าจอหลักเหมือนหน้าจอเดสก์ท็อป สามารถวาง shortcut และโชว์ข้อมูลต่างๆได้ทันทีโดยไม่ต้องเปิดแอปพลิเคชัน ซึ่งแอปที่เห็นอยู่ไม่ใช่แอปที่คุณมีอยู่ทั้งหมด หน้ารวมแอปพลิเคชัน คือหน้าที่แสดงแอปพลิเคชันที่คุณมีอยู่ทั้งหมด วิธีการสร้าง widget ขั้นตอนที่ หนึ่ง ลากนิ้วสองนิ้วเข้าหากันที่หน้าจอหลัก เลือก widget เลื่อนหา widget ที่ต้องการ นี่คือ Line Chat สำหรับสร้าง shortcut ให้คนที่คุณคุยด้วยบ่อยๆ ขั้นตอนที่ สอง กดค้าง จัดวางบนหน้าจอหลัก เลือกแชทที่ต้องการ Widget บางอันสามารถปรับขนาดได้โดยการเลื่อนขอบ ขั้นตอนที่ สาม เมื่อต้องการลบ ให้กดค้างที่ widget นั้น แล้วลากไปวางที่แถบด้านบนจอ หรือรูปถังขยะเพื่อลบ